เอาละค่ะน้องๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมารู้จักกับประโยคบอกรักที่ไม่มีคำว่ารักเป็นภาษาเกาหลีกันนะคะ ประโยคแรกค่ะ 몸 잘 챙겨 몸 잘 챙겨 ก็คือดูแลตัวเองดีๆนะ รักษาสุขภาพด้วยนะ ประโยคที่สองค่ะ 물 많이 마셔 물 많이 마셔 สมัยนี้นะคะ เราก็ต้องบอกรักด้วยความห่วงใยนะคะ บอกให้เขาดื่มน้ำเยอะๆนั่นเองค่ะ ประโยคที่สามนะคะ 푹 쉬어 푹 쉬어 푹 쉬어 พักผ่อนเยอะๆนะคะ ประโยคที่สี่ค่ะ 밥 많이 먹어 밥 많이 먹어 กินข้าวเยอะๆนะ และประโยคสุดท้ายนะคะ อยากจะให้น้องๆลองเอาไปพูดกันเยอะๆค่ะ นั่นก็คือ 수고해 수고해 หลายคนจะเข้าใจว่าคำว่า 수고해 เป็นการบอกว่าขอบคุณนะ แต่จริงๆแล้วถ้าเป็นคนในครอบครัวหรือว่าเป็นคนที่มี